นาคาอันเลื่อมใส มีจิตใจอยากผนวชบวชเป็นสงฆ์เป็นมานพมิได้แต่จิตองค์ทรงอุทิศส่วนกุศลตนสืบไป จำศีลลงบาดาลครบสามโส แสงดังโคมลอยลูกไฟอันสุขใส เชื่อกันว่านาคราชลอยขึ้นในนภาลัยเปรียบบั้งไฟพญานาคทราบดีว่าทุกคนคงเคยได้ยินเรื่องของลูกไฟพญานาคที่ขึ้นตามลุ่มแม่น้ำโขงในวันออกพรรษา
คือได้น้ำมากินดีแท้
ลูกไฟที่พุ่งขึ้นมานั้นมีที่มาอย่างไร คณะสีเหลืองพร้อมที่จะนำพาทุกท่านไปทำความรู้จักแล้วค่ะ
จบลงไปแล้วนะคะกับการแสดงจากคณะสีเหลืองค่ะ ใช้เวลาไป 8 นาที 40 วินาทีนะคะ ยังอยู่ในเกณฑ์อยู่ เป็นความโชคดีของพวกเราชาววาปีปทุมมากเลยนะคะ เด็กๆได้ขนพญานาคมา แล้วก็ขนลูกไฟมาให้พวกเราดูถึงที่เลย